บ่ล่ะ
ครับ
เอาเลยครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค
ับ
ะ
ค่ะ
รับ สวัสดีครับ
นี่ก็จะมา สอบถามนะครับแนวทางโค้งสุดท้ายของเจวันนะครับ
ค่ะ
ว่า มีหยังมาฝากให้ FC บ่น้อครับมื้อนี้
ค่ะ กะ มันก็เอาเลขกันฝันเนาะแต่ตองหวดตั้งแต่ฝันแดน359เนาะแต่ตองหวดอ่ะฝันได้
จ้ะ
อ๋อ
359
ฝันได้359นะครับเนาะ
ค่ะ
เจวันฝันได้359นะครับ
กับเนื้อ ค่ะ กับอัน159นี่แหละที่ฝันได้
กับ159อันนี้เป็นเลขความฝันของเจ้าของเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะตั้งแต่ตองหวดนี่อันนี้คือความฝันแต่ตองหวด
อ๋อฝันว่าจังไดพอสิเล่าให้ฟังได้บ่ครับไอ้ตัวฝัน ที่
อัน
ฝันต่องวดนี่ครับ
ก็มีแต่เป็นตัวเลขมาซื่อๆจ้ะ
อ๋อปู่มาบอกแม่นบ่ครับ
ค่ะคือจังเพิ่นมาเว้า ทั้งวันกันวันนี้ก็เลยฝันได้ตัวนี้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เล่นปูเลยมาเต้น เต้นแล้วก็มาบอกกับตัวนี้เด้
ครับ
จ้ะแล้วปูเต้นมื้อนั้นปูเลยบอกว่า พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเฒ่า
อ๋อ ครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อลูกว่าซั่น
จ้ะ
อ๋อเพิ่น
ว่าจะแล้วผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋อปู่เพิ่นว่าเพิ่นเฒ่าคักแล้วแม่นบ่ครับเพิ่นก็เลยว่าจะ
จ้ะ ค่ะ ตั้งแต่ตองวดเพิ่นแม่นตั้งแต่
พ่อเฒ่าเฒ่าว่าติครับ
อืม
ตองวดเพิ่นว่าอั่นพ่อบอกเลขบ่ฮอด100 ตัวได้ล่ะพ่อบอกแค่99ตัวนึง
อืม
จ้ะ
อ๋อ
99ตัว
ครับ
อัน สิเอาแล้วบ่เหลือตั้ง15มื้อแล้วว่า
อ๋
ค่ะ
เหลือแต่ว่า15มื้อ
อ
อืม
แล้วยัง ตั้งแต่มื้อแรก
อ๋อพ่อบอกนี่ก็คือ
แม่น
99นี่เนาะ
ค่ะ99กับอัน
99กับ15
15ค่ะแต่ตองวดน่ะที่ว่า วันที่มันเหลือตั้ง15มื้อคือสิให้บอกไว้แท้ ระวังสินะ
อ๋อครับ มันเหลือตั้ง15มื้อว่าติครับ
ค่ะเหลือตั้งว่า15มื้อ
อืม
นั่นล่ะ แล้วแต่15นี่ก็ไปซื้อมาแล้ว
จ้ะ
จ้ะซื้อตั้งแต่ตองวดนั่นล่ะ
อ๋อนะครับ ครับ
ค่ะเห็นปู่เว้าดู <laughs> ไปเอากันนะ
ครับ
ไปบิ๊กซีพอดีมื้อนั้นเลยไปเห็น
อืม
อ๋อไปเห็นอยู่บิ๊กซีว่าติ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
คนละส่วนกับของเสี่ยเอกนี่ <laughs> เสียงเสียงเลย
ครับ
ดีไหมไก่ตุกี้ดี
เสี่ยงไว้เนาะ
ครับ
ครับโอ
จ้ะ
อ๋
้
ค่ะ
อเสี่ยงไว้นะครับเนาะ
ครับเอาอย่างนั้นครับ
ค่ะหนึ่ง
อาชีพหนึ่งหานะครับเนาะที่
ค่ะ แม่น อันนี้ 15นี่ก็เพื่อ
บ้านคนร้อยซื้อไว้
ค่ะ
มีรางวัลเนาะหัน
จ้ะ
ครับ
หันมันบ่ค่ะ
ครับเพื่อมีรางวัลนะครับเนาะ
เผื่อมีรางวัลนะคะ
ค่ะเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดล่ะค่ะก็ให้เป็น
ครับ
เดี๋ยวจะให้ดู
แนวทางไว้
ครับ
ขึ้นไปตอนนี้เลี้ยงครบตรงนี้กันตอน
จ้ะแต่ว่า บัดนี้มาฝันเมื่อวานนี่
ครับ
ฝันเห็นพ่อที่เพิ่นเสียไปแล้ว
จ้ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ฝันเห็นบ้านย่าที่เพิ่นก็เสียไปแล้วคือกัน
จ้ะ
ครับ
เอ้าบัดนี้บ้านเลขที่เพิ่นน่ะ81
อืม 81
อ๋อครับ
แต่ว่าในความฝันนี่0 0 0ให้แฟนน่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
0คัก0แน่แต่ว่าเลขสิบ่มี0บ่ว่าจั่งซี้
ครับ อ๋อ
ค่ะ
มันก็มักเลขศูนย์อยู่แล้ว เพราะว่าตั้งแต่ตองวดน่ะ ปูเราเต้นแม่นบ่
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าน่ะไปเอาไม้เท้ามาให้พ่อแหน่
อืม
ไปเอาไม้เท้ามาให้พ่อได้เอาไม้เท้ามาให้เรา
ครับ
เราก็ยกไม้เท้าขึ้นแม่นบ่
อ๋อครับ
แล้ว ต้องไปเบิ่งคลิปที่เรามือนั้นเสียจวนมาเลี้ยงปูเนาะ
อ๋อครับ
ปูยกไม้เท้าขึ้น
ครับ
แล้วปูเอามือหาเนี่ยเนาะ
อืมออกมาเลยครับออกมาเลย
ลูบเกล็ดไม้เท้า
ครับ
ค่ะ
ลูบเกล็ดไม้เท้าลงมา
ขึ้นมาเลย
ครับ
จนสุดหางนี้
อ๋อครับ
ตามือนี่ยกขานี่แม่นบ่
ค่ะ
สบายแล้วเอามา
ครับ
บัดนี้
พี่พี่เขามา
ยกไม้เท้าขึ้น
ครับ
เราเลยถามมันว่าไม้เท้านี่ ไปเบิ่งเราตอนเรากระซิบนะเราเลยถามนะจ้ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
เปิดไปนี่จ้ะ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วเน็ตแล้ว
เราก็เลยถามว่าไม้เท้านี่มีเจ็ดบ่มันก็เลยว่ามีเจ็ด
อ๋อ ครับ
บัดนี้เบิ่งมือพอยกมือจากนิ้ว เราก็เลยยกขึ้นมาสิ
อืม อืม
อืม
เจ้าที่เกาะขานี้เรายกจังซี่
ค่ะ
อ๋อนะครับเนาะ
เห็นบ่ที่ตอนเราเต้นนะ
จ้า
ครับ
แล้วบัดนี้ไม้เท้าเราก็ยกตลอด
ค่ะ
อ๋อก็คือจะเป็น
ค่ะ
เกวันเนี่ยตีเป็นตัวไหนเนาะครับ
ตีเป็นตัวไหนคะคุณวันตีเป็นตัวไหน
ไม้เท้าก็มีเจ็ดอยู่แล้ว
จ้า
ปกติมันเจ็ด
ค่ะ
อืม
แล้วนี่ก็ศูนย์อันนี้ก็ห้า
จ้า ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ปู่บอกว่าให้เอาศูนย์ไว้ข้างหลัง
จ้า
มันก็เลยตีเป็น750
จ้า
อ๋อนะครับ
จ้า
เกวันก็ได้
ห้าเนี่ยแม่นจ้า 50 นี่
ตีเป็น
ก็ไปซื้อกัน
750นะครับเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตองหวัด เพราะว่า
อันนี้เจวันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ อันนี้เจวันเพิ่นก็
50
ครับ
มีเส้นเป็นพิเศษ
จ้าพ่อ5005
อื
เจวันแล้วก็มีเส้นเป็นพิเศษของเรานะ
ม
เพราะว่า
ครับเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นพ่อย่ามใดนี่
เจวัน
บ่ทะเบียนรถ บ่เคยออกอายุเราเชื่อดอก
อื
จ้า
งวดต้องหันฝันเห็นพ่อ
ม
อืม
ครับ
ทะเบียนรถ7902 ก็ออก
ครับ
7902
79
ครับ
อืม
มันก็ซื้อ79ล่ะ
อ๋อ
จ้า
นี่นะครับ
แล้วอายุท่านเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ57ปีจ้ะ
อืมอืม
เพราะว่าเสีย4 ปีแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
ห้าก็สิประมาณ57ปี
อ่า
อ๋อครับ
อืม
56สิเข้า 57แม่นจ้ะ
577 อ๋อนะครับก็เข้ากันครับเลขที่ปูมาบอกพอดีนะครับเนาะ
แม่น บ้านเลขที่ค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ แม่คู่หอมหวน
อืม
อ๋อ
570
อืม
อ๋อ570
ปูเทศท่องฝันว่าเขาเอาปืนมายิงใส่บ้าน
อ๋
อ่า
ค่ะ
อ
อ
เอาปืนมายิงใส่บ้านแม่
ืม
ครับ
คู่ จ้ะ3 นัด
สาม
อ๋อ
บ้านเลขที่ 570นี่แหละ
นัด จ้า
แหงยิงแหงไม่ขึ้นไม่ขึ้นเพิ่นว่า
อื
อืม
ค่ะ
ม
แล้วมันก็เลยว่าเออหรือสิเป็นบ้านเลขที่คือเก่าปู
อืม
ตั้งแต่คลิปแรกมือแรกปูบอกว่า เลข บ้านเลขที่ออกหยัง570ออกแล้วแม่นบ่
อ๋อครับ
075ก็ออกแล้ว
ครับ
แล้วเหลือหยังปูว่าเหลือ ให้ไล่กลับหลัง 075ออกแล้วเนาะ
ค่ะ
750ก็ออกแล้ว
ครับ
เหลือ507ท่านได้ออก
อืม
อ๋อเดี๋ยว 507นะ
507
กระตรงกันกับ
ครับเนาะ กับ 750
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอันอิหยังก็ตั๊กแตน
นี่นะครับ
ตากระเตียนปู
จ้า6507
อ๋
ค่ะ
เนาะทะเบียนตั๊กแตน
อ
ปูว่า6507แต่ว่าพอขับไปซื้อเหล้า
รถ หก
40ดีกรีนะ
ห้า
ค่ะ
เอาเงินไป 39 บาท
ศูนย์ เจ็ด
เอาเงินไป39 บาท
ครับ
แต่ขาดอยู่บาทหนึ่งเขาก็บ่ลดให้พอเด้
อืมครับ
เขาบ่ลดให้ พอศูนย์ว่าซั่นบาทเดียวก็บ่ลดให้พอ
ครับ
อืม
แล้วก็ว่า พอศูนย์บาทเดียวนะ
ค่ะ
ก็บ่ลดให้พอเลยศูนย์ว่าซั่นพอเลย
อืม
อืม
ครับ
ศูนย์แล้วก็เฮ็ดจังซี่ได้เมื่อคืน
ค่ะ
อ๋อนะครับ
บาทเดียวก็บ่ลดพอเลยศูนย์วันนี้ก็ตรงกับบ้านเลขที่ว่าอัน
ครับ ครับ
81วันนี้มันเลยตีมันศูนย์ให้เอกนะก็เลยตีเป็น 0
บ้านเลขที่ 81มาทีครับ
81มันก็เลยเพิ่มศูนย์เข้าไปเป็น 810ก็
ค่ะ
อ๋อ
ตรงกับเลขปู่บอกเมื่อคืน
ค่ะ
เพราะว่าเราว่าเราศูนย์แค่บาทเดียวนะ
810นะครับ ครับ
เขาว่าอันเรา40ดีกรีเขาขาย40 บาท ปู่ถือเงินไป39
อ๋อ
บาท เขาก็บ่ลดให้พ่อ
เออ
พ่อก็ขี่รถกลับขึ้นมาสั่น
ค่ะ
ขี่รถกลับขึ้นมา ที่ทะเบียนรถพ่อสั่น
ครับ
มันก็เลย พอปู่บอกว่าให้เอาศูนย์ไว้ข้างหลัง มันก็ซื้อ70 50แล้วก็10อีกตัวหนึงก็ซื้อ90
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ 90ก็ตรงกับบ้านเลขที่เสียจวน
อืม
แต่ว่านี่มันซื้อแต่ตองวดแล้ว90น่ะ เพราะว่าปู่ว่ากินน้ำมะพร้าวยามใดน่ะ ก็หัวม่น หัวก็ม่น แม่นบ่
จ้า
อ๋อนะครับ
จำได้บ่จ้าที่ว่าปู่กินน้ำมะพร้าว
ครับ
ค่ะ
ยามปู่เพิ่นทานน้ำมะพร้าวเพิ่นสิว่า เอ้า คือม่นกูรู้แท้หัวคือหลอนๆแล้วว่านะ
ค่ะ
แต่เราเอามือจับมันก็เลยว่ามือนี่ก็เป็นห้า
ค่ะ
อันกลมๆก็ต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
ก็วันนี้จากบ้านเลขที่คือเก่า
อืม
ค่ะ
ก็ 50คือเก่าวนอยู่
ครับ
ค่ะ
นี่
อ๋อก็ 50 คือเก่านะครับเนาะ
แล้วบัดนี้อันรถที่อันจ้ารถที่ส้นต้นไม้เนาะถอยส้นต้นไม้
ค่ะ
4504
อืม
อืมสี่
ก็ยังมี 50คือเก่า50 40คือเก่า
4504นะครับรถชนต้นไม้นะครับ
แม่นรถชนต้นไม้ คนอาจจะลืมตัวนี้ด้วยนี่
อืม
ตอนมันเล่นหลักศูนย์ แต่ปู่บอกนะ
ค่ะ
คือจังปูนี่นะปูกำลังแบบว่าปรึกษากัน
สี่หางครับ
4504ค่ะ
ปูน่ะปรึกษากันว่า
สี่ ห้าศูนย์
เสียวตัวใดระหว่างหากับเก้าเพราะว่าตอนปูมาบอกว่าน่ะ
สี่ ครับ
ปูบอกว่าเอาทั้งเจ็ดเอาทั้งเก้า
ค่ะ
อ๋อครับ
บัดนี้ปูเลย มาบอกกันนะเข้าสิเอาตัวใดใส่ดีหึเดี๋ยวพอเบิ่งก่อนนะ
ค่ะ
เอา75ซะไปแล้วว่า
ค่ะ
เอาเก้าออกก็ซั่นแล้วว่าเราก็เลยเอา 75นั่นล่ะว่าเล่มฮักเลขตัวนี้เพราะหยังบ้านเลขที่ก็
อืม อ๋อ
ค่ะ
570อยู่แล้ว
จ้า
ว่าก็ซื้อบ้านเลขที่นั่นล่ะกลับไปก็มาเอา
ครับ
อืมค่ะ
อ๋อก็กลับไปกลับมาเอานะครับเนาะ
จ้า ค่ะ คือปู่ว่านั่นล่ะรถพอขี่กลับไปกลับมา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็บ่ถิ่มจากบ้านเลขที่507ก็ขี่กลับไปกลับมาเฮาก็กลับไปกลับมาล่ะตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ครับ
ไม่มีหก
ค่ะ
กินน้ำมะพร้าวก็ไม่มีหก
ครับ อ๋อกินน้ำมะพร้าวก็บ่มีหก
เฮาก็ตัดหกออกไปก็ได้ หรือว่า
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดมักหกก็เอาหกไว้ก็ได้ แต่ว่าในของวันนี้คือบ่มักหกวันมักเก้า
ครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ วันมักเก้า เพราะว่าปู่อั่นมื้อเช้านี่ให้แต่งขัน ให้ใส่ค่าย39 บาท
ค่ะ
อ๋อนะครับ
แต่งขันห้า
ค่ะ
ครับ
ใส่ค่าย39 บาท
ครับ
ก็เข้ากับเลขวันฝัน 359
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ของปู่สิเป็น395
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า39
ของ
บาท
ครับ
ค่ะ
ให้แต่งขันห้ามาด้วย
อื
1,500นะคะ
มครับ
แมนค่ะ แล้วก็ใส่คือจังหวัดนั้นบ่แต่งขันห้าใส่ค่าย17
ค่ะ
บาท
จ้า
ก็ออก 75
อืม
ค่ะ
แม่นบ่
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะว่าก็ไปซื้อแต่175เนาะ
ค่ะ อันนี้ก็ให้พิจารณาเอานะคะให้
ค่ะ
FC พิจารณา
ค่ะแมน ก็คือเลขนะปูว่ามันมีทั้งเจ็ดทั้งเก้าคืออันนี้เราบอกว่าจะตองวดว่าเอาอัน
จ้า
เพราะว่า เวลานั้นเพิ่นจะ เพิ่นว่าจะอยู่ไกลเพิ่นบ่
ค่ะ
เพิ่นก็สิถามตลอด
อืม
ค่ะ
อืมนะครับ
แล้วมันก็ฟังคลิปเพิ่นเพราะว่าเลขตัวนี้นี่ เพิ่นปล่อยอย่างแต่ตองวดเลข35นี่
ค่ะ
เพิ่นเว้าตั้งแต่มื้อแรก เพราะว่ามันจดไปตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่
ครับ
ค่ะ
16ว่าปู่สิเว้าตัวใดหลายที่สุดแล้วคนอาจสิ
อ๋อ
ลืมตัวใดจังซี่นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราก็ยกมือจังซี่เนาะ เราก็ยกมือแต่จังซี่เห็นบ่
ครับ อ๋อครับ
โอเคโอเคนี่
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ พอยกมือข้างนี้จักนิ้วเราก็ว่าหา
ครับ
แล้วข้างนี้ดิ เราก็เลยเอามาใส่
อ๋อ
นะเอาก็คือเป็นม่นๆแล้วว่า
<laughs>
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นม่นแล้วตามือแล้วก็อยู่จังซี่อยู่
ค่ะ
ครับ
ลางคนก็อาจจะมาร่วมกัน
ค่ะ
เมื่อนั้นเราเฮ็ดจังซี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นหรืออาจจะเสี่ยงศูนย์ไว้จังซี่นะ
อืมค่ะ
ความคิดเฮาเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดนี้แล้วก็ยกข้างนี้ขึ้น แล้วก็บอกว่าไหนมาบอกคนว่า18เพราะว่าเพิ่นบ่มี
ค่ะ
อ๋อ
แห้งยกมือขึ้น
อืม
ครับ
แต่ว่ามัน18จังได๋ก็เป็นผมว่าก็เลย ว่าอาจสิ 180บ่เพราะว่าศูนย์
ค่ะ
เพิ่นเสี่ยงไว้
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดจังซี่เห็นบ่
อืมนะครับครับ
เอาหันมาเพิ่นสิเฮ็ด8 เพิ่นก็คือบ่เฮ็ดอัน
ค่ะ
แม่นบ่เพิ่นคือบ่เฮ็ดจังซี่จังซี่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
คือจังมื้อเช้านี่ปู่เฮ็ดจังซี่เอาร่วมกัน
อืมค่ะ
แต่ว่าอันนี้ปู่บ่ได้บอก
อืม
เอาร่วม แม่นบ่
อืม
ค่ะ แล้วบัดนี้ช่วงหลังๆมาเราเฮ็ดโอเคโอเคเนี่ย
ค่ะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ กับบ้านเลขที่เสียจวนนี่เก่า
จ้า
บ้านเลขที่เสียจวนกับ90แต่ว่าปูเราเอามาสั่ง93 บ้านเลขที่เสียจวน90แต่ทำไมมี3ลงมา
อืม
อ๋อนะครับ
อืม
ก็เป็น93เมื่อเรา9339 แต่บางห้องมันก็ตีเป็นหรือจะเป็น903 309ก็สิเพราะว่า
อืม จ้า
ครับ
เข้ากัน
เลขมันมีศูนย์อยู่แล้วศูนย์ไหน
ค่ะ
เพราะว่าศูนย์นี่มาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
พอฝันยังไงกับศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ครับ
ปู่กับว่าพ่อกับศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
พ่อไปซื้อเราเขาบ่ขาย
อืม
รถไถกับบ่ได้นั่น
อ๋อครับ
มันก็เขียนไว้อยู่ เพราะว่า มันจะเขียนไว้ตลอดแต่จะอยู่อีกหลายเหลี่ยมนะเห็นบ่903ของเสีย
ครับ
ค่ะ
จวน
ครับ
อันนี้ก็ มันเขียนไว้ตัวหลอก อันนี้ก็ของมือเมื่อวาน ของมือว่าน
ครับ
ที่พ่อแม่สมพรมันก็ซื้อปูบอกแม่สมพรไปตองหวัดก็คือบอก39กับ 04
อืม ครับ
บอกแม่สมพรน่ะ04
ครับ
กับ39
ครับ
ที่บอกแม่สมพรมันบ่ครับ
ค่ะ แม่น
ที่บอกแม่สมพรนะครับ
ค่ะ
แต่แม่สมพรมาเมื่อแรกวันที่1
อืม
ที่
04กับ 39แม่นค่ะแม่น
ที่ตองวดได้เนาะแม่สมพรมาตองวดอ่า
ค่ะโอ้ที่แม่สมพรมาต่องวดนะคะ
ปูบอกแม่สมพร39กับ04บ่ครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ให้แม่สมพรน่ะไปขายก๋วยเตี๋ยวนะให้ขาย
39 บาท
39 30ให้ขายเท่าไหร่
อืม ลูกชิ้นสามหน่วย
ลูกชิ้น3ไข่
สามไข่ได้เนาะ
อืมครับ
<laughs> สามไข่
แม่น ก็เติมศูนย์เข้าไปแค่นั้นล่ะจ้ะมันก็อยู่วนอยู่สิล่ะ
อืม
อืม
วนอยู่ตัวเลขตัวเก่า
บ่30ก็40
จ้า
บ่40ก็ 50
อืม
จ้า
ค่ะ
อายุนี่ล่ะ 90 30 40 50นี่ล่ะเรียนหลักศูนย์
ปูเรา
ค่ะ
มันก็มัก หลักศูนย์นี่เก่าเพราะว่าเลขปูนบ่
ค่ะ
นี่เพิ่นบอกแม่สมพรน่ะให้ใส่ลูกชิ้น
อืม
3ลูก3 ไข่นะจ้ะใส่ลูกชิ้น3ไข่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะครับ
บ้านเลขที่เสียตัวน่ะ90อันนี้นะสมพรสิใส่3ไข่เ
ค่ะ
ครับ
อาเกิดสิตีเป็นตัวได้พ่อ3ไข่3 ไข่สิตีเป็น90ก็ได้เราไปวางสิ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็บอกแม่สมพรนะ
ครับ
เนี่ย เอาบ้านเลขที่แม่สมพร
584
584
อ๋อ584นะครับเนาะ
แม่สมพรสิเอาหาทีมได้บ่เอาทีมยังไงตัวสำคัญแล้วว่า
โอ้ค่ะ
อ๋อครับ
ตัวสำคัญกะหันเอามาไว้ข้างหลังกะเลขพระสังกระจาย
แม่นเด้เนาะลืม
ครับ
ค่ะ
เลขพระสังกระจายพากันลืมมา
ลืมไปเด้อ
โอ
จ้ะ
้
อืม
945
อืม
หันไม่เท่าเอา8 ออกก็เหลือ
945 นะครับ
เอา
แต่54
อืม
เพราะว่าหันนั้นมาละเก่ามันก็สิเหรียญ
จ้ะ
ครับ
945อายุแม่ครู่ก็94ก็วนอยู่นี่เพราะว่าพระสังกระจายแม่ครู่ก็ไปเห็นอยู่อันมองอันหน้าอกข้างขวาของพระสังกระจาย94 เห็นบ่
อืม ค่ะ
ครับ
คนก็สิไปซื้อแต่93 เริ่ม
อ๋
ค่ะ
94ไปแล้วบ่นี่นะ
อ ครับ
อืม หันมานะจ๊ะ อืม
ครับครับเป็น
ค่ะ
เกวันที่ฟังปูเว้ามานี่หลายๆมื้อนี่เกวันนี่มักเก่งออกมาแล้วนี่เกวันนี่มักตัวใดกว่าหมู่ครับ
มันก็มักหาไม่เล่นลักซีก็สิมักซี40กับ45
ที่ เกวันมัก40กับ45เนาะครับเนาะ
ค่ะ ถ้าหัน ให้มักลักศูนย์นี่ มันมัก40 50หรือว่า90
อื
อืมค่ะ
ม
ที่เกวันแกะคำเว้าของปูออกมา
40
สี่ศูนย์
แล้ว
ค่ะ
เกวันที่มัก40กับ 45
เพราะว่า ขับรถ แต่ว่าบัน เลขบ้านเลขที่เนี่ย570075อาจจะมันเลือกระหว่าง07แต่นี่
เพราะ
มันมัก75หลายกว่า
ว่ารอบดึกๆไปเสียอีกเกียนเกวันกับเจแตงโมขึ้นตามคนกับปูกับเว้าโดนครับเว้าน้ำโดน
แม่นค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
ปูก็เลยหมุนเลขบอลให้เบิง
ครับ
อืม
หมุนลูกบอลให้เบิง เบิงพ่อสิไปพ่อไปกองฉลากนะพ่อมีอัน นี่พ่อไปเบิงเขาหมุนลูกบอล
ครับ
ลูกแรกนี่เป็นสีเหลือง
ครับ
สีเหลืองนี่เห็นเลข7ชัดชัด
สีเหลือง
จ้าสีเหลืองนี่เห็นเลข7ชัด
อ๋อนะครับ
จ้า เลข7นี่พอเห็นเลยจังได้เลข7อยู่ข้างหน้าเลข7นะ
ครับ
บัดนี้ ลูกที่สอง ลูกที่สองสีแดง
ครับ
แต่ว่าลูกที่สองสีแดงนี่บ่เห็น เขาเปลี่ยน
ครับ
ลูกบอล
ครับ
เขาลูกที่สองนี่เปลี่ยน บัดนี้เขาเลยเอาลูกใหม่เขาเอาลูกที่สามลูกที่สามนี่สีขาว
ครับ
สีขาวพอเห็นชัดชัดว่าซั่น
อืม
อ๋อครับ
เห็นศูนย์ เพราะว่าสีขาวมันเห็นเลขศูนย์ชัด
ค่ะ จ้ะ
นี่แหละค่ะนี่ บัดนี้ เราก็เลยว่าเขาลูกที่สองน่ะเขาเปลี่ยนเขาดีดขึ้นไปเป็นเทิง
ค่ะ
กองสลากก็เปลี่ยน
อืม ครับ
แมน สีน้ำเงินน่ะบัดนี้อันนี้รางวัลที่หนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งมันบอกพ่อสิให้ สีน้ำเงินลูกแรกเป็นสีน้ำเงินแล้วว่า
อืม
เห็นเลขหนึ่งมาสั่นว่า
อ๋อนะครับ
ค่ะ
เขาหมุนน่ะ หมุนออกมาหนึ่งมาสั่น
อืม
ลูกที่สองนี่เป็นสีเขียว
จ้ะ
ครับ
สีเขียวนี่พอเห็นเป็นเก้า
ค่ะ
อ๋อครับ
บัดนี้ลูกที่สามนี่คือเขาดีดนั่นแหละที่เขาดีดออกนะลูกที่สองสีแดง
ครับ ครับ
ลูกที่สองสีแดงที่เขาดีดขึ้นไปเทิง นี่ เป็นสาม
จ้ะ
อันนี้ก็คืออันปูเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะว่าก็เขียนคำแปลของเพิ่นไว้
เพราะว่าคลิปนี้เกวันขึ้นสามคนแล้วครับ
คืนเมื่อคืนนี่ค่ะ
รอบสุดท้ายหมู่
ค่ะ
ค่ะ
ยิ้มแล้วรวยบ่ได้ขึ้นน้ำหมู่ครับ
จากที่แม่สมพรเพิ่นกลับแล้ว
ยิ้มแล้วรวยนั่งอยู่ข้างล่างของบ่ดี
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ ก็คือนี่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนาะ ลูกที่สองนี่ ปู่ว่าเอ้า เขาเปลี่ยนแหมสั่น เป็นหยังคือเปลี่ยนว่าสั่นพ่อกับเบิงอยู่ว่าสั่น
ค่ะ
แต่เบิงจังไดก็เบิงลูกที่สองอะเบิงจังไดก็เบิงบ่เห็นเลยว่าสั่น
อืม
เขาดีดขึ้นทางเทิง
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ ดีดขึ้นทางเทิง เป็น193
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวที่เขาดีถึงเครื่องคือตัวที่สองก็คือสีแดง
ก็ยังงูมาตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
อืม ครับ
นี่ก็คือ93ปูล่ะแต่ว่า
ค่ะ
นี่ค่ะ
ครับ
ปูบอกเป็นสมอน39 แต่ปูเออค่ะ93คือเก่า
อ๋อนะครับ ครับ
ก็วนไปวนมากับมาบ้านเลขที่คือเก่า
ค่ะ
ครับ
570คือเก่า
70ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะแต่ยังวนอยู่ทะเบียนรถคือเก่า
ครับ
เพราะว่าทะเบียนรถที่กลับไปกลับมา
ค่ะ
ครับ
507อาจจะมาเป็น
ค่ะ
ไข่มดแดงพอสวัยก็ได้ ไข่มดแดง
ค่ะ
อ๋อครับ
นี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบัดนี้มือของมือนี้เนาะ
ครับ
จ้า
ของมือนี้ ปูบอกว่า ให้ใส่ค่าย39 บาท
ค่ะ
อ๋อครับ
ให้ใส่ค่าย39 บาท
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่16 กันยาพศอะไร2564ปูว่าบ่แม่นพศ2508
ครับ ครับ อ๋อครับ
ค่ะอืม
ค่ะพศ2508ก็มาตรงกันอีก
ค่ะ
50อีก
อืม
50 80อีก
ค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นยกมือ
อืม
อื
แม่นบ่ค่ะ
ม ครับ
เพราะว่า3กับ8ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะที่วันปีเด้อ
เพราะว่าทุกช็อตเจวันจะแนมปูสังเกตปูดีกว่าหมู่นะครับเนาะ
แล้วอัน ตัวนี้ยังก็ เขียนเอกไปเขียนลงให้ได้
ครับ
แต่39 บาท ปูบอกว่าเอาค่ายใส่39 บาท
ค่ะ
ครับ
แต่อย่าลืมขันห้า
ค่ะ
ต้องแต่งขันห้า
อ๋อ
ใส่ค่าย39 บาทถ้ากันจำได้บ่จ้าปูบอกว่าให้แต่งขันห้า เมื่อที่ไปนิมนต์พระสังฆจาย
ค่ะ
อ๋อครับ
ให้แต่งขันห้า แล้วก็เดินวน3 รอบ
อืมค่ะ
ครับ
พระสังฆจาย หันบ่ตีเป็น7ก็ตีเป็น9
อืม
ค่ะ
วันตีได้ตัวนี้แล้วก็ตรงกับความฝันนั่นมา
ค่ะ
ครับ
จ้าเฮ้ก็คือ395ก็คือ
อ๋อ ครับ
ขันห้าเอาไว้ข้างหน้า
ค่ะ
ครับ
เดินวน3 รอบ
อ๋อ
เดินวนรอบพระสังฆจาย3 รอบ
ค่ะ
ครับ
พระสังฆจายค่ะ มันบ่ถ้าตีพระสังฆจายเป็นเก้าหรือเป็นยังไง
ภาคกลางกระจายครับ
ห้าก็เก้านั่นแหละค่ะ
ถ้าก็ตีเป็นเก้า
เป็นเก้านะครับเนาะ
ค่ะเป็นเก้าหรือเป็น
เสียผลตีเลยครับตีแม่น
ค่ะ
ค่ะเป็นเก้าเนาะ
ครับตีไป
ผลพารวยตีแม่นนะ
ผลว่าด้วยตีแม่น
ค่ะนี่ละกับบ่หนีจากนี่เด้กับบ่หนีจาก359
ครับ ครับ
953
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าปูบอกตั้งแต่ตองวด
ค่ะ
อ๋อนะครับ
อย่าลืมนะคะตัวนี้
จ้า
อ๋ออย่าลืมนะครับเนาะ
อย่าลืมเลขที่คุณวันชี้อยู่นะคะ
เพราะว่า ขันหา ต้องมีขันหา
อื ม
ค่ะ
ครับ
ขันห้าขันแปด
ครับ
เมื่อนั้นแต่งขันตั้งขันหาแล้วขันแปด
ค่ะ
เดินวน3 รอบที่เข้ามากันเดินวนกัน
ค่ะ
ครับ
เดินวนหรือมันสิเป็นศูนย์
อ๋อครับ
ค่ะ
แม่นบ่ค่ะเดินวนอาจจะเป็นศูนย์สินะ
จ้า
ครับ
ก็มาวนอยู่โตเก่าคือเก่า
ครับ
ค่ะ
903คือเก่าหรือเข้าเดียวแล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ
จ้า ค่ะ
ถามว่ามักหาก็เอาศูนย์ใส่
ครับ
แต่เก้านะ
เฮ็ดโดนๆนะ FC บน FC บนให้ยังกิน
แต่เก้าแต่เจ็ดนะมันมัก
ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับนำมาฝากใน
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางของคุณวันนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
มื้อนี้นะครับ ของคุณวันนะครับ
ค่ะ
FC รีบดูรีบซื้อนะคะ รีบตัดสินใจ
ก็สิว่าหลายโตแท้เราเว้ามา
ค่ะ
ครับ
แต่มันบ่ได้หลายโตเพราะว่าเฮามาเขียนลงสมุดแล้วเฮามาเบิ่ง
ค่ะ เรามาคัดเน้นๆค่ะ
มันก็มี
มันก็บ่หลายตัวครับมันก็ซับไปซับมา
ค่ะเพราะ แม่น
ค่ะ
ปูก็ซับการออกไปการออกมา
ตั้งแต่ที่เว้ามาบ่ปู่ก็เว้าว่าเอ้า539 935แล้วก็เอ้า
ครับ ครับ
เนี่ยก็หาคือเก่าแล้วบัดนี้
อืมครับ
ให้แต่งขันห้า
ครับ
ธูปกำหนึ่ง
ครับ
กำหนึ่งนี่มี70ดอก
ค่ะ
อ๋อครับ
เทียนหาธูปกำหนึ่ง
ครับ
กำหนึ่ง70 70ดอกได้ธูปน่ะก็มาหา70อีกคือเก่า
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะก็คือมาวนแต่บ้านเลขที่แท้นะ
ค่ะ
ครับ
แม่สมพ่อก็ว่าก็สิมาออกตัวเก่าบ่เพราะว่า
เหลือเท่านี้
งวดที่ปูว่าพศ2508งวดต้องหัน
ค่ะ
ครับ
ออกบ้านเลขที่ได้ค่ะ
อ๋อครับ
จ้า
075หรืองวดนี้สิมา บ้านเลขที่แม่ครู่อีกคือเก่าเพราะว่า FC กับฝันเกี่ยวแต่กับแม่ครู่
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าแม่ครู่กับ49สิ50ปีแล้วเด้อค่ะ
จ้า
ครับ
พศ2515 แม่
ค่ะ
ครับ
ครูเกิดพศ2515
จ้า
ครับผม
ค่ะ
จ้ายังไงเช้านี้ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคุณวันนะครับ
คุณวันมากนะคะที่ให้
ค่ะ
ที่มาให้แนวทางนะครับ
แนวทาง FC นะคะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะขอบคุณ
คร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ
ค่
ผมครับครับ
สวัสดีคร
ะ
ผมสวัสัดีครับ
บ
จ้าก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคโชค
อันนี้ก็เป็นแนวทางของเกวันเนาะครับเนาะ
หมานๆในวันที่ 16 กันยา 2564 นะคะ
เราด้วยครับ
เว้าแล้วซื้อมันค่ะมันบ่ซื้อ
ก็ขอ ให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ
ที่ให้การติดตามรับชมทางช่อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เกวันให้ช็อตเด็ด เมื่อสุดท้ายนะครับเด้อ กระดาษของเกวันก็คือ 750 570 15
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็นเลขตั๊กแตนของปู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยมากนะคะ ก็ให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางสื่อกลางมานำเสนอเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆในวันที่ 16 กันยายน 2564 นี้นะคะ
พ่อตายด้วย ย่า93ปีถือว่าเป็นอายุแต่ว่าตายจากมาตรงนี้
เนี่ย ก็จะสามารถเข้ากันเนี่ย
ถ้าตายตอน90ตาย3ปีพ่อตาย3ปี4ปีพ่อตายต่อกันอยู่